สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม Doublekill Phatbeet นะครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม LINE Rangers นะครับผมอ่ะครับพวกคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมเปิดหัวคลิปมาผมก็ได้แซลลี่อัศวินขาวแล้วนะครับคือ ผมเพิ่งเปิดได้เมื่อกี้เองนะครับผมแบบว่าเรื่องมันยาวมากเลยนะครับคือเมื่อกี้ผมได้ห้าตัวฟ้าจากไอ้แพ็กเกจไอ้เกียร์หกร้อยบาทไงนะครับผมก็เลยแบบเออเปิดเล่นๆก็ได้ปึ้ง ออกเฉยเลยนะครับผมผมก็แบบว้าว ไม่ได้คิดด้วยว่ามันจะออกมานะครับคือไอ้เรนเจอร์เดือนนี้ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะฮะคือ คือจริงๆว่าจะเก็บตั๋วฟ้าไว้รอเดือนหน้าแต่ว่าไอ้ใจผมอ่ะมันรอไม่ได้แล้ว <laughs> มันไม่มีความรอผมคือแบบมันอยู่ในช่วงที่มันเบื่อมากคืออยากอยากได้ตัวใหม่มาทำคอนเทนต์อ่ะแต่ผมอยากอยากมาหาอะไรทำอ่ะอยากหาอะไรทำกับไลน์เรนเจอร์นะครับประมาณนี้ก็ได้มาก็ดีอ่ะผมจะได้มีอะไรให้ทำนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมา analysis ตัวอัศวินขาวกันนะว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกับเขาได้บ้างนะครับผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับที่ผมไม่ได้แซลลี่เป็นร่างปกตินะถ้าได้ร่างปกติมาผมก็ได้กบดำฟรีแล้วนะแต่แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับโอเค นะเดี๋ยวล็อกก่อนเราจะมาอ่าน skill กันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวน skill ของแซลลี่อัศวินขาวอีกรอบนะครับผม อ่าแซลลี่อัศวินขาวเป็นตัวการบินนะครับอย่างที่รู้กันเป็นธาตุไฟนะครับผม ก็ skill แรกนะเต้นบนหลังม้านะครับเพิ่ม speed โจมตีเพิ่มแม่นยำนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill สองก็คือเป็น skill เอาไว้ตีตัวบินโดยเฉพาะเลยนะครับผมซัดตัวบินแรงๆเลยนะ ซึ่งผมคิดว่า skill เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับพวกที่ชอบใช้เอ็ดเวิร์ดนะครับผม เอ็ดเวิร์ดบินบอกงานเข้าละนะ ลดอมตะนะครับแต่แต่ผมว่ากับตัวอื่นก็ได้นะครับกับเอ่อเซเลเมนมดที่ชอบใช้อมตะก็ได้เหมือนกันนะครับผม คือย้าย Ranger จากศัตรูลงไปแนวหลังนี่นี่อันนี้ดีอันนี้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมทำเอ่อสามารถถ่วงเวลาได้นะครับ damage พันห้าลดความเร็วการที่นะครับ แล้วก็ตีช็อตอยู่ดีบินนะครับโอเค เอ่อส่วน skill hyper ไปนะฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมแต่ข้อเสียของเซวิอัศวินขาวอ่ะอยู่ที่เรื่องแร่นะครับผมกำลังกังวลแร่เขามากเลย ผมไม่เคยเห็นการบินที่แร่เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะผม มันมันมันน่ากลัวมากนะคือมันไม่ใช่เหมือนแบบมูลผีจีนนะครับผม มูลผีจีนแร่น้อยกว่านี้นะ คือแร่เยอะแบบนี้นี่ผมผมเป็นกังวลมากคือ คือเกียร์ถ้าคุณจะเล่นจริงนะเกียร์คุณต้อง full มากนะ แบบแบบอู้ฟู่อ่ะแบบอย่างต่ำต้องแบบเอ่อลดแร่สองช่องเนี้ยนะลดแร่สองช่องก็น่าจะโอเคนะผมเหมือนที่ เหมือน ไอ ดี สองที่ผมมีลดแร่ธาตุไฟสองช่องอ่ะเพราะว่าน่าจะอยู่ประมาณสักห้าร้อยมั้ง น่าจะนั่นแหละ เสียดายไม่บอก ไอ ดี สองมาบอก ไอ ดี หลักแทนนะครับผม โอเค เอ่อ ในการติดเกียร์ของผมเนี่ยผมจะติดยังไงดี นะ อันเนี้ยอันเนี้ยก็ยาก หรือผมใส่อันนี้ก็ได้นะผมใส่คาถาคริสต์มาก็เนื่องจากว่า ผมอยากให้แบบมีเลือดเหมือนกัน นะครับ มีเลือดแล้วก็ ช่องกลาง ช่องกลางผมจะใส่ อืมรองเท้าปีกเมฆนะครับ ลดแร่ไป อ่ะส่วนช่องหลัง ช่องหลังผมใส่อะไรดี อืม ช่องหลังก็ใส่นี่ ไม่มีทางเลือกนะ อืมก็ น่าจะประมาณนี้ อืม เราอาจไม่ต้องเน้นตี skill ก็ได้นะ นะผมคือจริงๆผมใส่ไอของที่มูฮอกกี้ใส่ก็ได้ ดูซิเฟี้ยวไหม อืมโอเคเฟี้ยวกว่าเฟี้ยวกว่า นะ อืม คือผมที่ผมใส่คาถาคริสต์มาสผมไม่อยากให้ให้ตายไวไงนะครับ จริงๆคือเราเน้น เราเน้นตีไวๆอยู่แล้วนะผมความเป็นการโจมตีห้าสิบสามเกิดขึ้นที่สี่สิบแปด โอเค คือยังไงถ้า ถ้าไอเขาเปิด buff เขาก็ได้เพิ่มความแม่นยี่สิบแล้วก็ แม่นเพิ่มยี่สิบก็เป็นแม่นเป็นสี่สิบแปด ครับก็แม่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็ใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะผมแล้วก็ตีไวขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะดูดีกว่าเยอะนะครับผม อ่ะครับทีแรกอ่ะผมคิดว่าวันนี้เราจะได้รีวิวแบบปกตินะครับแต่ไหนๆก็ได้อัศวินขาวมาละ วันนี้ผมจะทำ objective พิเศษนะครับผมวันนี้ ใน พี วี พี เราจะตีแต่พวกที่ใช้แต่เอ็ดเวิร์ดบินนะครับผมเพื่อเป็นการ test ตัวแซลลี่อัศวินขาวไปด้วยในตัวนะครับนะฮะ โอเค วันนี้เราจะล่าแต่คนที่ใช้เอ็ดเวิร์ดบินนะครับผม มาจัดไปหนุ่ม ก็เพิ่ง relic มานะ โอ้ย อืมเสียวไส้ <laughs> อืมโอเคโอเค ทำไหมผมรอดปะวะ ไม่ลองไม่รู้อะ ไม่ลองไม่รู้นะ แต่เขามีเอ็ดเวิร์ดบินอะผมอิจฉาเขาทำตัวบินแม็กเอาอิจฉาเขา เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมเห็นแร่หมากกูแค่สามร้อย ว้าว คือผมบอกเลยถ้าผมได้อัศวิน ขาวอ่ะ จาก ไอ ดี สองนะผมป้ายแม็กไปแล้วหรือไม่ก็ได้โคนี่มา แต่จริงๆนะผมเก็บเอาไว้รอโคลาโบน่าดีกว่านะ ถ้าโคลาโบน่าไม่เฟี้ยวพอแบบไม่ได้ทำให้ผมแบบนั่นพอผมปั้นนั่นเลย ผมปั้นอัศวินแม็กเลยก็ได้นะจริงๆ โอ้โห โอ้แม่เจ้า โอ้สะใจมากเลย สะใจจริงคุณผู้ชมครับ คือ คือแบบ ว้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ขนาดเอ็ดเวิร์ดแม็กเนี่ย อ๋อ มันไม่ได้ถึก มันไม่ได้โคถึกขนาดนั้น โอ้ ยังวัดไม่ได้ยังวัดไม่ได้ อ่า โห คนบ้าเลยวะเนี่ย ใช้เอ็ดเวิร์ดสองตัวเลย โอโอเค โอเค ลองดูก็ได้ อ่ะ เขามีเอ็ดเวิร์ดนะ เรา เราต้อง เราต้องติดแต่เอ็ดเวิร์ดไง แต่เอ็ดเวิร์ดเมื่อกี้ไม่ถึกเลือแค่หกล้าน ผมไม่สามารถวัดได้ว่า ไอ้ซาเรียดีสุดหรือเปล่า จริงๆมันขึ้นแบบอยู่กับการใช้งานนะ แบบตัวฮอกกี้เอาไว้ตีแม่มดอย่างเงี้ย ตัวเอ่ออย่างอัศวินเนี่ยเอาไว้ตี เอาไว้ตีตัวเอ็ดเวิร์ดนะครับผม เราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการบินท่าน้ำหรือเปล่านะครับ ที่เอาไว้ตีแบบแซลลี่บินเวทไฟเงี้ย มันจะมีอยู่อ่ะ คือแซลลี่บินไฟนี่คือไม่ประโยชน์นะ มันไม่ต้องมีมั้งการบินน้ำเนี่ยนะผม โอ้ชิวๆ ว้าว สุดยอด สุดยอด ผมเริ่มนั่นละ เริ่มสะใจแล้วนะ ผม ผมรู้สึกเครียดแค้นตัวเอ็ดเวิร์ดมานานแล้วนะผม เราจะตีแต่ คนที่ใช้เอ็ดเวิร์ดนะครับ อืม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  อืม นี่ก็เอ็ดเวิร์ด คำถามคือ คือ คือไอ้เมอร์รี่อ่ะ ไม่ได้ตีขนาดนั้นไง ไม่ได้ตีเป้าขนาดนั้น ลองดู อันนี้ความผิดผมเองอะที่มาตีตอนปิดลีกนะ พอตีตอนปิดลีกนี่ปุ๊บแบบ พวกที่หล่นจากเพชรหนึ่งลงมาแบบเพียบเลย <laughs> นะ มันจะงานหนักนิดนึงอะ แต่ก็ดีอะเป็นเป็นการ test ตัวเองไปด้วยนะผม อ่าโอเค ตัวเอ็ดเวิร์ดไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหา โอเค ไม่มีปัญหา ยืน ถ้ายืนแน่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ครับ โอ้โห ตายโคตรไวเลย โอ้โห คือตายไวไม่พอครับ skill ของแซลลี่อ่ะส่งไปข้างหลังด้วยนะผม มันเหมือนเพิ่มเพิ่มการยื้อนะ เดี๋ยวกดทันไหมโอเค โอ้ โอเค เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยคือ คือพวกนี้ไม่ตายนะ มันเป็นมันเป็นการที่แซลลี่หมา stack เอาไว้อะนะครับผม stack ไว้ คือเอาง่ายๆเหมือนว่าถ้าไม่ตายก็เหมือนกับเป็นการถ่วงเวลา นะครับผมถ่วงเวลาไม่ให้ป้อมเราแตกไวเกินไปนะครับผม แต่ก็ต้องระวังให้ดีเนื่องจากว่ามัน stack กันแล้วคือถ้าตัว stack อะมันมาถึงหน้าป้อมแล้วมันตีปุ๊บโอกาสที่ป้อมเราทีเราแตกนี่ก็มีนะ เพราะมัน stack หลายตัวเกินไปนะครับผม อันตรายเหมือนกันนะครับ นี่อะไร อันอันนี้จริงๆอันนี้ผมตีได้นะแต้มฟรีด้วยแต่ น่าน่าน่าวันนี้ objective เราคือ ตีแต่เอ็ดเวิร์ดบินอย่างเดียวนะครับ โอเคอันนี้ได้มา บางทีที่ผมเห็นเอ็ดเวิร์ดหายไปอาจจะไม่ใช่เพราะว่าไอแซลลี่ตีตายก็ได้ อาจจะไปแค่ส่งไปข้างหลังนะครับ อืมโอเค ผมว่าผมคิดถูกอะผมไม่ต้องเน้น skill นะครับ ประมาณนี้แหละ แค่นี้ก็คลีพอละนะครับ มีคลีมีเพิ่มพลังโจมตีจากบิวอีกนะครับผม นี่คือความจำเป็นจริงๆที่ผมผมต้องเอาบิวมาใช้นะผม เอาบิวมาใช้มาเพิ่มพลังโจมตีปุ๊บเอ่อตัวกันบินเราก็จะได้ประโยชน์เพิ่มอีกนะครับ ก็จะตีแรงเพิ่มอีก และยิ่งคือ เราชนะธาตุเอ็ดเวิร์ดด้วยนะครับ เอ็ดเวิร์ดคือไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ ไม่ว่าจะ max แค่ไหนก็ตาม นะครับ ตีแรงขึ้นอีก แต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าเราเจอแบบพวกแม่มดเนี้ยเราต้องเอาฮอกกี้มาใช้นะ ให้มันชนะทางหน่อย อืม อันนี้เราตีกี่รอบละ หนึ่งสองสามสี่โอเค สี่ผมตีสองรอบก็พอนะครับ ใจไม่ยาวเกินไป สนุกนะ ผมรู้สึกสนุกมากเลยเนี่ยในการมาล้างแค้นนะผม อันนี้เราไม่ได้ตีเพื่ออันนั้นนะเพื่อ test ทีมเราตีเพื่อเพื่อความสะใจล้วนๆนะผม ผมผมแค้นเอเวิร์ดบินมาหลายเกมแล้วนะ ปั้น max อยู่ได้ โอ้ จริงๆไอ้บัฟของแซลลี่การบินก็ช่วยเพื่อนนะ เพิ่มความแม่นให้เพื่อนนะผม ความแม่นจากการตีปกติก็ซึ่งก็คงจะเหมาะกับไอ้ ตัวสเปซนะผม เหมาะกับ นั่นแหละถ้ามีจอเคน่าจะดี ครับ โอเค โอเค โอ้โหส่งไปข้างหลังแล้วดูดูระยะการส่งนะคือไกลมากนะ ผมจะโนเทมได้ไหมเนี่ย ผมต้องดูเลือดป้อมให้ดีนะ เอ็ดเวิร์ดเขาตีแรงอยู่ ตีแรงใช้ได้อยู่ โอเค กดมันตัดได้ละ โอเคโอเคเนี่ยจะสู้กับตัวกันตัวบินอะสู้ได้แต่ว่าเราต้อง เราต้องกะดูเลือดป้อมตัวเองด้วยว่าไหวหรือเปล่านะ แล้วกดให้ถูกเวลาก็โอเคแล้ว โอเค น่าจะได้อีกตาหนึ่งมั้งนะเดี๋ยวคลิปยาวไป สองพันยี่สิบอืมคืนนี้อาจจะได้ขึ้น อาจจะขึ้นเพชรสองเลย อืมอืม โอเคเพื่อความสะใจล้วนๆและอีกอย่างคือเราก็ไม่ได้ใช้ตัวบินเยอะเราไม่ต้องแคร์อะไรกับป่าผีเยอะ โอเค โอเครอดูว่าจะตายไหมโอเคตาย อือหือดูการผลัก ผลักไกลเวอร์ อมตะละ ตายปะ ผมรอให้เอเวิร์ดตีเอแซลลี่ตีให้โดนเนี่ย โอเคโอเคยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่โอเคโอเค โอเค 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 น่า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 จะยันได้โอเคเรียบร้อยจบเวล ฮู้ เนี่ยผมเตือนไว้เสมอนะครับว่าเวลาที่พวกคุณสู้กับตัวบินอ่ะอย่าประมาท นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นบั๊กบางทีแบบตัวการบินเราตีตัวบินไม่โดนอ่ะนะครับถึงขนาดเราใส่แม่งเยอะแค่ไหนมันมันก็ตีไม่โดนนะครับ โอเคนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมตีไป เราตีไปหกรอบใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคหกรอบพอดีนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ test ตัวของใหม่นะครับผมนะที่เราเพิ่งได้มาวันนี้ผมแซลลี่อัศวินขาวนะครับ แต่จริงๆคือมันขึ้นอยู่กับหลักการใช้ด้วยครับว่าเราจะเอา ว่าขึ้นอยู่กับว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะใช้ตัวบินเป็นธาตุอะไรนะผมถ้าจะใช้เป็นธาตุไม้ก็ ไอแซลลี่ขาวเหมาะนะแซลลี่อัศวินขาวเหมาะถ้าเป็นแบบพวกแม่มดอย่างเงี้ยก็ ไอฮอกกี้เหมาะกว่านะครับถ้าฮอกกี้เมอร์รี่เงี้ยเมอร์รี่บินถ้าเป็นแบบพวกเบลล่าหรือเป็นโคดี้บินเงี้ยไอแซลลี่หิมะก็ดีกว่านะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมจนจบนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมที่คอมเมนต์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย